สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาสิพาพี่น้องมาผสมปุ๋ย เอ บี นะคะมื้อนี้มาสั่งปุ๋ยนะคะปุ๋ย เอ บี จากอ่าใน Shopee นะคะเป็นของเพจนะคะเกษตรกรรมธรรมชาติเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเกษตรกสิกรรมเกษตรโอ้ยเบิ่งก่อน เกษตรกรรมยั่งยืนนะคะส่งฟรีด้วยนะคะไม่อายุเท่าไหร่อันนี้เป็นปุ๋ยสิบลิตรนะพี่น้องสิบลิตรสิบลิตรนะคะ สามร้อยสามร้อยรวมค่าส่งค่าอะไรสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทมาเบิ่งกัน นี่เราได้ปุ๋ย A กับปุ๋ย B นะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะผสมปุ๋ยเลยนะคะ อันนี้คือน้ำสิบลิตรนะคะขั้นแรกนะพี่น้องเฮาสิเติมผสมปุ๋ย A ก่อนนะคะ ปุ๋ย A ก็สิมี เอ หนึ่ง นะพี่น้องนี่เราก็ใส่ไปนะคะ เอ หนึ่ง ใส่ไปคนนะคะคนให้ละลายแล้วก็ใส่ด้วยตามด้วย เอ สอง พี่น้อง เอ สอง ใส่ลงไปแล้วเฮาก็คนคือเก่าแล้วพี่น้องเสียดายเนาะคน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 ต่อไปนะคะ สุดท้ายเติม เอ สาม นะคะสำหรับปุ๋ย A สิมีสาม สามอย่างเด้อพี่น้อง เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม นะคะนี่ใส่ลงไปเด้อพี่น้องเสียดายเนาะก็เอาล้างล้างน้ำแหน่จักหน่อย อัน เมื่อผสมลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็คนจังซี่ล่ะพี่น้องคนไปเรื่อยๆจนปุ๋ยละลายเข้ากันเนาะเรียบร้อยแล้วปุ๋ย A เราก็พักไว้พี่น้องต่อไปสิเป็นปุ๋ย B เด้อจ้าปุ๋ย B ก็จะมี บี หนึ่ง พี่น้องใส่ลงไปแล้วก็คนนะคะคนให้ละลายเด้อพี่น้องต่อไปเป็น เอ สอง เอ้ย บี สอง บี สอง สำหรับปุ๋ย B นะคะสิมีอยู่ห้าตัวพี่น้องสำหรับร้านนี้เพิ่นสิมีห้าตัว บี หนึ่ง บี สอง เฮาใส่ทีละอย่าง บี สาม นะคะคน คนไปเรื่อยๆพี่น้องจังซี่ล่ะคนไปเรื่อยๆนะคะผ่านไป บี สาม แล้วแล้วเรียบร้อยนะคะคนคนคนจนให้ปุ๋ยละลายหมดนะพี่น้องเฮาก็สิสังเกตเอานั่นล่ะต่อไปจะเป็น บี สี่ เด้อพี่น้อง บี สี่ นะคะ บี สี่ ก็สิออกออกสีเขียวๆแน่เขียวๆฟ้าๆแน่นะคะนี่ อันเสียดายเนาะพี่น้องก็ตีกล้อง <laughs> เสียดายนะคะก็เฮ็ดพยายามเฮ็ดให้มันอันลงในน้ำได้มากที่สุดให้มันเหลือน้อยที่สุดในซองนะคะต่อไปสุดท้าย บี ห้า เด้อพี่น้อง อันนี้นะคะ บี ห้า นะคะเอาลงไปนะคะนี่เสร็จแล้วนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเสร็จแล้วก็คนนะคะคนให้เข้ากันนะคะคนจนว่าละลายนะพี่น้องคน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 อยู่จังซี่ล่ะคนจนสัมผัสได้เฮารู้สึกนั่นล่ะแล้วเราก็มาเสร็จแล้วนะคะถึงปุ๋ย A ปุ๋ย B นะคะเฮาก็พักไว้ต่อสำหรับนะคะปุ๋ยสิบลิตรสิได้ประมาณหนึ่งร้อยกล่องเด้อพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปจ้าเป็นการผสมปุ๋ยจ้ามาจะใส่ปุ๋ย A ก่อนเด้อจ้าพอเขามีสีแดงแล้วก็ผสมไปเรื่อยๆแล้วก็คนนะจ้าต่อไปก็เป็นปุ๋ย B นะคะแล้วใส่เสร็จแล้วต้องคนให้เข้ากันเด้อจ้าพี่น้องคนให้เข้ากันนะคะปิดฝาจ้าปิดฝาเตรียมย้ายกาของเฮามาลงใส่กล่องต่อไปค่ะนี่จ้ะต่อไปก็จะเป็นการลงกล้าเด้อจ้าเฮาสิใส่เหยือกใส่น้ำพี่น้องแล้วก็เอาต้นกล้าของเฮาจุ่มในน้ำในเหยือกซะก่อนแล้วจังลงในฝากล่องโฟมเพื่อให้ราก อ่าร่วมโตกันเพื่อให้ลงง่ายเด้อจ้าพี่น้องเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเรียบร้อยแล้วอีกผ่านไปอีกหนึ่งอาทิตย์จ้ามาก็จะมาให้ฮอร์โมนนมสดนะคะเพื่อเร่งการเจริญเติบโตค่ะพี่น้องเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ในเด้อจ้า